เพื่อนๆเดนเองวันนี้อยู่กับเกมรถ Judy เขาขอมานะครับผมจะเล่นรถ อวกาศใน adventure ผมจะเลือกเป็นด่านอวกาศเพราะบัตรแดงนะครับ คือผมก็เคยถามเขาไปหลายอันแล้วแหละว่ามันคืออะไร คือบางทีผมไม่รู้จักนะ ผมไม่ค่อยได้ on แล้วไงเพราะว่ามันแบบ คือแบบ on ไปโทรศัพท์พังก็จบอ่ะ ผมไม่ได้สมัครเฟซเอาไว้ไง ผิดแผนระเบิด แต่ Roblox ยังดีที่แบบยังได้อยู่ หาวะผมอยากไลฟ์สดแต่ how I to ไลฟ์สดไลฟ์สดไม่เป็นเลย มัน hack มันบอกรอ1 วันที่ผมรอมาเป็นเดือนแล้วมันไม่ได้อะ hack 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 แล้วพ่อผมก็เลยบอกว่า hack easy ดูเอ้ยไม่ใช่ละ เราควรสร้างบอกคุณต้องมีผู้ติดตามถึง1,000 ล้านก่อน hack คนอื่นที่เขาไลฟ์สดได้คือเขาเปิดจะผ่านเกณฑ์แล้วมั้งแล้วผมผ่าน ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผมไลฟ์สดก็คือคุณผู้ชมอะต้องดูคลิปผมจนกว่าคลิปผมจะได้4,000 ชั่วโมงอะ ใช่คุณผู้ชมต้องทำแบบนั้นนะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเห็นผมไลฟ์สดจริงๆอะ ไม่ก็อยากจะเห็นหน้าผมอีกครั้งหนึ่ง หน้าผมอาจจะไม่เปลี่ยนหรอก ใครคิดถึงหน้าผม แต่มันก็ไม่มีหรอก เฮ้ มันก็ไม่มีหรอก ก็ให้วีย้อนดูคลิปเก่าผม มันจะเห็นหน้าผมเยอะมาก เมื่อ2 ปีแล้ว มันจะเห็นหน้าผมแบบเต็มไปหมดเลย แต่ก่อนเหมือนจะแบบ ถ้าเกิดไม่นับ ถ้าเกิดมันไม่นับว่ามันเป็นเกมอะคือเห็นหน้าผมหมดเลยมั้ย คือมันไม่ใช่ คือถ้าเกิดเป็นคลิปวิดีโอปกติไม่เล่นเกม ไม่เล่นมือถืออะไรแบบนี้ คุณผู้ชมจะเห็นหน้าผมเป็นส่วนใหญ่ไม่ก็100%เลย แบบไม่เล่นเกมอะนะ แบบผมไม่ทำอย่างอื่นแล้วแบบนั้นไปกินนู่นไปกินนี่ไปกินนั่น To pay the bills bro ผมจะอัดคลิปนานหน่อยเพราะ คือ ถ้าเกิดเอาจริงๆนะจริงๆอะจะทำแบบ คนขอหนึ่งคนก็คนละคลิปกัน แต่ว่าคนมันเยอะจริงก็เลยจะเอาคลิปแบบรวมๆกันนะครับผม แบบบางคนเขารอมาเป็นเดือนแล้วเขาก็ต้องรอใหม่อ่ะ มันก็ต้องตามคิวอะเนาะมันแซงไม่ได้ไงมันก็ต้องใจเขาใจเราอ่ะ ไม่ใช่แบบ เขาขอว่า1 เดือนที่แล้วมีคนขอ24 ชั่วโมงที่แล้ว ผมไปทำของคนที่24 ชั่วโมงที่แล้วมันก็ไม่ได้ไง มันไม่แฟร์สำหรับคนที่เขารอมานานเลย ก็เลยต้องแบบ ทำคนที่แบบเก่าสุดมาใหม่สุด แต่คือมันก็ต้องมีเกมอื่นแทรกแล้วเพราะเกมรถอะ คนขอมันเยอะแต่ว่าคนดูมันน้อยก็เลยอัดเกมอื่นด้วย Stickman คือผู้แบกนะ Stickman Stickman เบิร์จะทำให้ผมไลฟ์สดได้ เพราะว่า Stickman คือ bro ไม่น่ากลับหัวเลย ป่ะหลีกรอเลย Stickman คือแบบ สามถ้าเกิด Stickman 10คลิปอะอาจจะมีคนดูผมแบบสักแบบ เยอะอะคลิปละประมาณ300แต่ก็ไม่ได้มันก็ต้องเกมอื่นด้วย Roblox จะค่อยๆหายไปเพราะว่าคนดูมันน้อยเกินไป ผมอาจจะไม่เบื่อช่องอื่นหรอกที่เขาแบบ แต่ว่าคนที่ add ผมมา อย่าเพิ่งตกใจนะผมแต่งตัวเป็นหมาหมาในราคา2 Robux เป็นไงโคตรตึงเลย หมา2 Robux นะมันเป็นสีขาวหมาอย่าตกใจกับ skin สุดเท่สุดตึงของผม เฮ้ย2 Robux คุ้มได้ทั้งตัวเลยแต่ว่าตัวมันเล็กหน่อย ผมก็ซื้อแบบเป็นชุดเลยซื้อทั้งวัวซื้อแมวซื้อหมา ซื้อคาปิบาร่า โอ้โหซื้อเป็นคอกอะ เอาไปทำเลย มันมีตัวหนึ่งมันน่าจะเป็นไก่มั้งไก่อ่ะดันฟรี แต่บางแบบมันก็ไม่อนุญาตให้เขาแต่งตัวแบบนั้นไง ก็เลยแบบ มันก็เลยไม่ค่อยคุ้มนะแต่ความน่ารักมันคุ้มอ่ะ ว้า โอเคผมรู้แล้วผมเล่นอันนี้ไม่ถึง5 นาทีเพราะผมไม่ค่อยตั้งใจเล่น Skibidi bop bop ski ski เพื่อนผมร้องแบบนี้ ski skibidi bop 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 yes yes skibidi bop bop ski ski คนเวียดนามร้องแบบ skibidi pop pop ski ski skibidi pop pop ski ski ปเปเรวูปาโด skibidi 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 pop เกือบตายลงช็อตเลยเฮ้ย hacker bro เอาจริงๆถ้าเกิดจะเล่นแบบจริงจังอะไม่ต้องเอาผมไปเป็นตัวอย่างเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นจริงจังมาก เล่นแบบเอาฮาเฉย แต่แบบน้ำมันหมดอะอย่าไปทำ ถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ยืนยาวอะนะ Skibidi pop pop ski ski ปีคอร์ดี pop pop ski ski ผมรู้นะว่าสาเหตุที่บัตรแดงมันไม่ให้เล่นเพราะว่า คือแบบมันเป็นคือมันใช้เพชรไม่ได้ไงบัตรแดงอ่ะเพราะมันแบบ50มันแบบ50ก็เอาไปหาร4อ่ะนั่นแหละ มันก็จะเป็นบัตรแดง แบบ คือคุณเล่นฟรีครั้งหนึ่งแล้วคุณเสียเพชรแค่1อ่ะแต่ว่าคนอื่นเขาเสียเพชรแบบพอเล่นบท4บัตรปุ๊บเสีย50เกมเขาเลยไม่เอาให้ save แต่ก็น่าจะแบบแทนด้วยบัตรแดงนะ Pay the bill and bin Bro, let's go, bro. Skibidi pop pop ski ski skibidi pop pop ski ski ดีแล้วผมลงช็อตตอนลอยเลยแล้วตีลังกา backflip 100 รอบ โอ้โหโคตรตึงเลย เอาน้ำมันเลย Bro, are you serious? อ่ะ ไปดูคนที่เขาเล่นเก่งๆกัน แฮกเกอร์ คุณจำได้มีคนทำได้100,000นะ แฮกได้มือเลยแฮก แฮก แฮกเลยเฮ้ยแฮกเลย ไปเล่นต่อ ก็อีกอันที่เขาขอ Snowmobile ด่านอะไรก็ได้ ด่านแล้วก็ได้ ด่านน้ำแข็งนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นด่านน้ำแข็งเพราะว่ามันเหมาะกันดี เป่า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 อู้ได้3,000เลย แฮกเลย ผมจะเอาข้างหน้าออกอะต้องทำยังไงครับ แฮก กำลังจะเมื่อกี้ผมถามว่าจะเอาข้างหน้าออกทำไงครับแล้วมันก็ออกไปเลย ผมทำได้ไม่กี่ครั้งเองนะต่อ บนชีวิตเนี่ยทำได้ประมาณแบบ 3-4 ครั้งเอง หรืออาจจะแค่2จะรู้ว่าที่ฉันทำลงไปว่าทำไปเพื่อใคร Pay the bills รีวิวรีวิวคุณนั่งข้างนั่งข้างหลังข้ามคุณนั่งข้าง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นั่งข้างนั่งข้างไหนข้างคือนั่งข้างนั่งข้างนั่งข้าง ผม โอ้ยส้วมแตกนี่แหละว่างมากเลย เขาว่างมากเลย ผมไม่ได้เล่น คือผมก็เล่นอยู่แหละกับกลุ่มเนี้ยเขาเป็นกลุ่มเพื่อนเก่าผมก็คือ ชื่อว่า สรบัลดียอกยอก ผมไม่บอกชื่อเพื่อนผมหรอก อย่าไปล้อกัน คือผมเล่น Skibidi Toilet ใช่ปะ Tower Defense Skibidi แล้วผมโดน แล้วผมเจอตัว dupe แล้วผมก็แบบมี mythical ใช่ปะเล่น mythical ใครที่เล่นเกมนะก็จะรู้ ผมมี mythical แล้วผมโดน dupe ไปหนึ่งครั้ง แล้วผมเอาคืนมาได้ โดยการ scam มันกลับ คือมันเอาคือ dupe นี่ร้ายแรงมากเลยนะ คือแบบ สมมุติอ่ะเขา dupe uncommon ให้มันเป็น mythical อ่ะ แล้วเขาเอาแล้วคุณใส่ legendary ไปห้าตัว คือคุณได้ uncommon นะ คุณไม่ได้ mythical นะ คือคุณเห็น mythical แต่พอได้จริง ๆ มันได้ uncommon ไง มันเป็นอะไรแบบเนี้ย ผมเลย trade แล้วผมโดนตัว dupe สองรอบ และตอนนี้ ได้ มันเป็น dupe spider เฮ้ย คือไอ้ spider ที่มันเป็นตัวเติมอ่ะ ตัวที่สองที่มันเป็นตัวเดิมอ่ะ นั่นแหละ คือผมจะเอา Titan Cinema ไปแลกกับ Titan Camera เออ นั่นแหละ แต่พอ trade แล้วมันกลายเป็น spider เฉย คือถามว่า spider มันดีไหม มันก็ดี แต่ผมอยากได้ Titan Cinema คืน เพราะผมชอบ Titan Cinema กว่า แต่ TV Man อย่างน้อยคุณต้องมี Engineer หนึ่งแล้วก็มี mythical สักหกตัว แล้วก็มีทุก legendary มัน 0.1%เลยนะ มัน hack เลยนะ คือผมไม่ค่อยมีดวงกับการเปิด คือเปิดอะไรก็ได้ uncommon จนผมท้อกับเกมนั้น ก็คิดดูผมมี Titan Cinema สองรอบแล้วผมโดนตัว dupe สองรอบอะ เพิ่งโดนสดๆร้อนๆวันนี้ แล้วก็เมื่อหลายวันที่แล้วหรือว่าหลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่ไอ้เขานั้นเหมือนจะไม่เล่นอยู่ในเกมนี้แล้วเพราะว่าโดนแบนไปแล้ว เพราะรู้ว่าทำตัว dupe ออกมา เรียบร้อย ลงลาวาเลยครับพี่น้อง ปาปาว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 าบาวกุ๊กกุ๊ก หน้าเฮลหนาบลง ฟังจะเล่นแค่รอบเดียว First try one try because L Y Y O K W A I ตาย ว่าดูฟูไปเฮ้ยเกมมันแกล้งผมแล้วเนี่ย แต่ฟาร์มเงินได้นะเมื่อกี้ แดบ Skibidi Bomb Bomb ผมต้องมี200,000 200,000 200,000 200,000 200,000เอ้ยเฮ้ย2 2 2,200,000 เฮ้กำลังจะบอกผมต้องมีเกือบ2,200,000นี่นะ ไม่ โอ้ยบ้าไหมเนี่ย
Shall we fight?
กดผิดจะกดเคมแต่ไปกดอะไรเนี่ย Sorry bro sorry I'm so sorry bro I'm so sorry I'm so sorry ขอโทษเพราะ กดผิดจริงๆ ไม่ได้มาโปรโมทอะไร ไม่งั้นผมพูดต้นคลิปไปแล้ว ถ้าเกิดพวกคนที่โปรโมทอ่ะ เขาพูดต้นคลิปเขาพูดตลอดอ่ะ คนที่โปรโมทเหมือนมีคนมาโปรโมทให้ผม ผมก็พูดทั้งคลิปนะ ว่ามันดียังไงดีอย่างนี้ อันนี้ผมไม่ได้โปรโมท มันสุ่มโฆษณาอยู่แล้วมันโปรโมทไม่ได้ ไป แฮกเลยอย่า นี่ไงผม mission complete ละ โอเคเพื่อนมาในประกาศนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามจอเดเบนะครับ โอเค bye goodbye ขอเกมรถได้ครับ